วันนี้จะทำสเต็กกินกันฝีมือเขาหมักนะ ให้พี่ต่อยชิม เฮ้
เดี๋ยวจะดูว่า
อู้ร้อนร้อน
ที่คุณลิกหมักนี่จะเป็นยังไงบ้างนะ ผมนี่แข็งเป็นสังกะตังเลยที่ตอนเนี้ย เพราะว่าเมื่อกี้ไปเจาะห้องน้ำ มา
พี่ต่อยต้องเป็นคนย่างเพราะว่ามันมีอันเดียวที่คีบ
ได้ที่ย่าง
พี่ต่อยตอกไข่เลยสิเขาอยากเห็น
ยัง เดี๋ยวเอาไว้สุดท้ายสิ
เหรอ แต่กระทะมันร้อนมากแต่มันจะไหม้เนาะ
มันปุ๊บแล้วก็ค่อยเอามาใส่ทีหลัง
เนี่ยชิมฝีมือเขาอะสลัด
พี่ไม่ชอบกินสลัด
ง่ามหน่อยคำหนึ่ง
นี่ของคุณแมว เอาไป
เย้ขอบคุณค่ะ
เอาชามพี่มาสิอันนี้มันดูเป็นแลหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรพี่กินได้ พี่ชอบกิน มันจะกระโดด ไส้กรอกพี่กินอันเดียวพอนะคุณ
อันเดียวเหมือนกัน เพราะว่าเขามีสลัดอยู่เขาจะกินเห็ด
เห็นใช่ไหมเนี่ย เห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นเพื่อนๆเห็นกินเห็ดกินผักมากคุณอะไม่ค่อยกินผัก จะได้มีประโยชน์
เหรอ นี่แน่ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะ
ไม่ปกติเขาไม่ได้พลิกนะไข่ดาวเขาก็เอาเจียวเอาน้ำมันใส่ข้างบนข้างบนมันก็จะสุกข้างบนด้วย
เยอะ
เคยกรอบ
ติดติดติด
เอาออกนะเอาออกพี่ต่อยไม่ต้องกิน
ไม่ มันไม่ได้ไหม้ขนาดนั้น วาย ไม่สวยละ แต่ว่าก็โอเค นี่ไง เดี๋ยวลองชิมเนื้อ ที่คุณลิกเขาหมักดูนะ มีเดียมแร ใช้ได้เนี่ย
ชมเปล่าพี่ต่อย
ใช้ได้
แกล้งชมเปล่า
แกงชม ทำไมต้องแกงด้วย จานนี่คือไม่ได้เป็นจานสำหรับสเต็กนะครับ <coughs> ไข่เจียว อร่อยนะ
อ้ำ เนี่ย อะไรอ่ะ ไงเห็ดอร่อยปะ
บรรยากาศนี้นะ ถ้าเกิด ในบ้านหันหน้าแนวภูเขามา แล้วก็มีชานบ้านอยู่ปึ๊บ
นั่งกินแล้วก็มองภูเขา
ตอนเช้าเช้าหมอกลง ไอ้สเต็กนี่ไม่ใช่ว่าทำกินกันบ่อยนะนานๆทำกินทีนานเลยล่ะ
กินบ่อยๆไม่ไหว แพง
ไม่มีผักอะไรเลยจริงๆมึงไปใส่นู่นหมดจริงๆมันควรจะมีผัก
นี่ไง ไม่เขาจริงเขาจะให้มาหมูมาตักแบ่งหมูเอาแบ่งมาปะผักปะ
อืมเอาผักอันนั้นมา เนี่ยมันเป็นสลัดไปแล้วไงมัน
ไม่เพราะว่าเหมือนร้านในคาเฟ่อะเขาก็ทำเป็นสลัดมาแล้วเลย
อ๋อ อ๋อ อืมพอ
หมูยังกินได้เลย
ไม่พอละ กินจะหมดแล้วเพิ่งนึกถึงผัก
แข่งกินเร็วนี่กับพี่ต่อยนี่ไม่ทันจริงๆ
ถือว่าผ่านนะ
อะไรผ่าน
รสชาติผ่านนะ
นี่เขาทำเหรอ
ใช่
ดีใจพี่ต่อยชม แต่ถ้าเกิดว่าเราหั่นบางๆก่อนแล้วหมักน่าจะอร่อยกว่านี้เนาะ สไลด์ให้มันบาง
ใช่มันจะ
เข้าถึงกันกว่านี้หน่อยเนื้อ มีคนบอกว่าให้เราทำคลิปของกินในเซเว่นอีก เดี๋ยวเราไปทำเอามาทำอีกนะ
อ๋อ
มีตั้งหลายอย่างที่ยังไม่ได้กิน
จริงเหรอ ในเซเว่นนี่นะมีอะไรอีกบ้างมันเยอะ
ใช่ มันเยอะไงเราอยากลองกิน เดี๋ยวจะไปถ่ายงานแล้วนะคะ จะไปถ่ายอีกช่องหนึ่งก่อน วันนี้ก็มานั่ง กินสเต็กนะคะ <laughs> ทำสเต็กกิน ก็ ไม่มีอะไรนะคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวจะมีคลิปแบบ ที่มันสนุกกว่านี้อีกนะ แต่ว่าแต่ละคนไม่ค่อยมีเวลา พี่ต่อยก็ทำงานอะไรเงี้ย จะมีเวลาทำคลิปกันก็คือแค่วันเสาร์อะไรเงี้ยนะ เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อ ขาเหน็บกิน